สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 ของหุ้น TLI หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น TLI หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาเทรดในตลาดหลักทรัพย์ไทยได้ไม่นานนี้เองนะครับ เป็นหุ้นที่หลายๆคนก็ให้ความสนใจมากๆนะครับในช่วงที่เขามีการ IPO นะ เพราะว่ารู้สึกว่าหุ้นตัวนี้จะค่อนข้างกระจายไปยังผู้ถือหุ้นที่เป็นประชาชนแล้วก็รายย่อย ทั่วไปนะครับค่อนข้างเยอะ ก็เลยเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่ถูกพูดถึงนะ คล้ายๆกับหุ้น OR แต่ว่าหุ้น OR เนี่ยเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแต่หุ้น TLI เนี่ยราคาก็วันแรกนะหลุดตรงราคา IPO เลยนะ ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าราคาที่เขามีการเสนอขาย IPO เนี่ยดูจากค่า PE ที่เกิดขึ้นนะครับก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่ถือว่าแพงพอสมควรเหมือนกันนะครับ นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการที่เกิดขึ้นกันนะครับในไตรมาส 2 ปี 65 ของหุ้น TLI ว่า ผลประกอบการเป็นยังไงนะครับ สำหรับผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 นะครับของหุ้น TLI ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 25,917 ล้านบาท โดยที่รายได้ส่วนใหญ่ของเขาก็จะเป็นในส่วนของรายได้จากเบี้ยรับประกันนะครับประมาณ 21,000 ล้านกว่าบาท โดยที่ค่าใช้จ่ายนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 23,511 ล้านบาท ซึ่งก็มีผลทำให้ตัวบริษัทก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 2,018 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นนะครับก็อยู่ที่ 19 สตางค์ต่อหุ้น กำไรของหุ้น TLI ในไตรมาส 2 ปี 65 Q1Q ก็ลดลงประมาณ 46.8% ในขณะที่ Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 23.2% โดยภาพรวมแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่ากำไรของตัวบริษัทก็ลดลงทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับสำหรับผลประกอบการในไตรมาส 2 ปี 65 ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของภาพ Year on Year เราจะเห็นว่ารายได้รวมของตัวบริษัทนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 1.5% นะครับซึ่งก็เพิ่มมาจากในส่วนของรายได้หลักของเขานั่นแหละก็คือรายได้จากเบี้ยประกันภัยรับนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 3.3% Year on Year อย่างไรก็ดีนะครับถึงแม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นแต่เมื่อเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายรวมที่เกิดขึ้นนะครับก็เพิ่มขึ้นมาด้วย เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5.6% นะครับ year on year ก็ความรู้สึกประมาณว่า รายได้เพิ่มขึ้นแต่ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นมาด้วยและมันเพิ่มเยอะกว่านะครับก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นลดลงนั่นเอง ทีนี้เมื่อเรามาดูในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะครับในครึ่งปีแรกปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้รวมนะอยู่ที่ประมาณ 51,872 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 5,811 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ 55 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรในงบครึ่งปี 65 นะครับก็ลดลงประมาณ 2.1% นะเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา โดยภาพรวมแล้วเราจะเห็นนะครับในส่วนของ รายได้จากเบี้ยรับประกันนะครับ ของตัวบริษัทในครึ่งปี 65 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ประมาณ 1.5% นะครับโดยที่ในส่วนของค่าใช้จ่ายรวมในครึ่งปี 65 ก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับประมาณ 3.7% ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของผลประโยชน์ตามกรมธรรม์และก็ค่าสินไหมทดแทนนะครับที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 25.5% แล้วก็จะมีในส่วนของ ค่าใช้จ่ายในการรับประกันภัยอื่นๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 27.2% โดยที่เท่าที่ผมเข้าไปดูในรายละเอียดนะครับมันก็จะมีในเรื่องของกรมธรรม์ที่ถึงรอบที่เขาจะต้องมีการจ่ายออกมานะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของกรมธรรม์ของโควิด -19 นะครับที่ตัวบริษัทก็มีการจ่ายผลประโยชน์ตรงนี้ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็เลยส่งผลทำให้กำไรของตัวบริษัทก็ลดลงนะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับที่เกิดขึ้นในครึ่งปีแรกปี 65 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานก็เป็นการได้รับเงินเข้ามานะครับจำนวนประมาณ692ล้านบาทนะครับ ในรายละเอียดก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นนัยสำคัญมากนะครับแต่จะมีในเรื่องของผลประโยชน์จ่ายตามกรมธรรม์ประกันภัยและสินไหมทดแทนนะครับที่ ในครึ่งปี 65 เนี่ยก็จ่ายออกมาเยอะกว่าในครึ่งปี 64 นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ เงินสดจ่ายสินทรัพย์ทางการเงินนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ดีในครึ่งปี 65 เนี่ยเขาก็ มีเงินสดเข้ามานะไม่เหมือนในช่วงครึ่งปี 64 นะครับที่เขามีการจ่ายเงินสดออกไป โดยที่ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนนะครับในครึ่งปี 65 ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจากกิจกรรมการลงทุนจำนวนประมาณ171ล้านบาท ซึ่งก็ใช้เงินออกมาลดลงนะเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา เท่าที่ดูก็จะเป็นเรื่องของ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะครับในครึ่งปี 65 เนี่ยเขามีการจ่ายออกมาน้อยกว่าในครึ่งปี 64 นะครับแล้วก็ในส่วนของที่ดินอาคารและอุปกรณ์เนี่ยมีการซื้อเข้ามาลดลงนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมา สำหรับในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการจัดหาเงินในครึ่งปี 65 นะครับ ตัวบริษัทก็เป็นการใช้เงินออกมาจากกิจกรรมการจัดหาเงินจำนวนประมาณ 2,650 ล้านบาท ก็ เยอะกว่าในช่วงเดียวกันของปี 64 ที่ผ่านมาแบบไม่ได้เยอะมากเนาะ ซึ่งก็เป็นการนำเงินออกมาจ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้นของบริษัทนะครับทั้งหมดเลย เมื่อเราเอาทั้ง 3 ส่วนนี้นะครับมาหักลบกัน เราก็จะพบว่าในครึ่งปี 65 ตัวบริษัทก็มีเงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิลดลงนะครับประมาณ 2,128 ล้านบาท ก็ส่งผลทำให้เงินสดและรายการเทียบเท่าเงินสดสุทธิณวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นะครับก็อยู่ที่ระดับ 5,197 ล้านบาทโดยประมาณ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในครึ่งปี 65 กันนะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 533,109 ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 456,744 ล้านบาท ซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่นะครับก็คือเป็นหนี้สินจากสัญญาประกันภัยนะ ซึ่งอันนี้มันก็เหมือนคล้ายๆกับอารมณ์ประมาณเงินฝากของธนาคารนะครับ โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะก็อยู่ที่ประมาณ 76,365 ล้านบาทสำหรับสินทรัพย์รวมในครึ่งปี 65 นะครับก็ลดลงเล็กน้อยนะประมาณ 0.1% เมื่อเทียบกับของปี 64 ที่ผ่านมา ซึ่งเท่าที่ดูนะครับก็ลดลงจากในส่วนของผู้ถือหุ้นที่ลดลงประมาณ 11.6% ในขณะที่หนี้สินรวมนะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 2.1% ปัจจุบันค่า PE ของหุ้น TLI นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 22 เท่ากว่าๆค่า PBV อยู่ที่ประมาณ 2.04 เท่า โดยภาพรวมก็ถือว่าค่า PE ก็ใกล้เคียงกับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับของ TLI นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น TLI ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ 15 บาท 80 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น TLI นะครับในคลิปนี้จะไม่ขอพูดถึงละกันเพราะว่าก็เป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาในตลาดได้ไม่นานนะครับ ฟอร์มราคามันอาจจะยังไม่เสถียรนะยังหาจุดที่มันเป็นแนวรับที่สำคัญแนวรับที่น่าสนใจแล้วก็ แนวต้านอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่คิดว่าแนวต้านสำคัญแล้วก็น่าจะเป็นแนวรับสำคัญของเขาด้วยเนี่ยก็น่าจะอยู่บริเวณประมาณสัก16 บาทซึ่งเป็นจุดตรงราคา IPO ของเขานะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยราคามันก็หลุดตรงราคา IPO ลงมาแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่า หลังจากนี้ไปเนี่ยราคามันจะลงต่อไปไหมแต่ถ้าเราดูจากในส่วนของค่า PE เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่นะครับเมื่อเอาไปเทียบกับหุ้นที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับของเขาอะนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปเนาะสำหรับหุ้น TLI นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกันสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ